สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ dahong dot co dot kr นะครับ เว็บไซต์ dahong dot co dot kr นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่ Doodeeorder ของเรารับ pre-order สินค้านะครับ จากเว็บไซต์นี้ เว็บไซต์ Dahong นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่จำหน่ายเสื้อผ้าสินค้าแฟชั่นนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ เว็บไซต์ Dahong ก็เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่นิยมมากในประเทศเกาหลีนะครับในเว็บไซต์ Dahong นะครับ ก็จะมีสินค้าสำหรับผู้หญิงตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะครับ เรียกว่ามาเว็บไซต์ Dahong เพียงแค่เว็บเดียวนะครับ ลูกค้าก็จะได้สินค้ากลับออกไปครบหมดอย่างแน่นอนนะครับ ในเว็บไซต์ Dahong เนี่ยจะแบ่งหมวดหมู่สินค้าเป็นหมวดหมู่ใหญ่ๆนะครับ ดังนี้ก็จะมีหมวดหมู่ top นะครับ outer dress skirt pants jean เอ ซี ซี ก็คือ accessory นะครับ jewelry นะครับ แล้วก็หมวดหมู่เซลล์ ตรงหมวดหมู่เซลล์เนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่า Doodeeorder รับสั่งสินค้านะครับ แทบจะทุกหมวดหมู่ ยกเว้นในหมวดหมู่เซลล์ และก็หมวดหมู่แว่นตานะครับ ของเว็บไซต์ Dahong นะครับ เราจะมาดูรายละเอียดแต่ละหมวดหมู่กัน หมวดหมู่แรกนะครับ เราเข้าไปดูกันที่หมวดหมู่ top นะครับ ในหมวดหมู่ใหญ่นะครับ เมื่อเราคลิกมาแล้วเนี่ย ก็จะมีหมวดหมู่ย่อยนะครับ ปรากฏอยู่ทางด้านซ้ายมือ อย่างหมวดหมู่ top นะครับ ก็จะมี T-shirt นะครับ มี shirt blouse vest knit นะครับ แล้วก็ sleeveless นะครับ ปรากฏอยู่นะครับ ในหมวดหมู่หมวดหมู่นี้นะครับ หมวดหมู่ย่อยนี้นะครับ เราสามารถคลิกเพื่อจะไปดูสินค้านั้นๆได้ต่อไปอีกนะครับ อย่างหมวดหมู่ top นะครับ ก็จะมีเสื้อยืดนะครับ ก็คือ T-shirt นะครับ เสื้อยืดเสื้อโปโลต่างๆ เชิ้ตนะครับ blouse ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็เสื้อ blouse vest ก็จะเป็นเสื้อกั๊กนะครับ knit ก็จะเป็นเสื้อถักนะครับ sleeveless ก็จะเป็นเสื้อแขนกุดนะครับ หมวดหมู่ต่อไปครับ หมวดหมู่ outer นะครับ หมวดหมู่ outer ก็จะเป็นเสื้อนอกต่างๆนะครับ เสื้อนอกก็หมายถึงเสื้อที่ใส่ข้างนอก เสื้อคลุมนะครับ เสื้อกันหนาวนะครับ ก็จะมีคาร์ดิแกนนะครับ แจ็คเก็ต จัมเปอร์ โค้ท ลูกค้าก็สามารถไปเลือกสินค้าที่หมวดหมู่ย่อยต่อไปอีกได้ โดยการคลิกที่เมนูทางด้านซ้ายมือนะครับ หมวดหมู่ต่อไป dress นะครับ dress ตรงนี้นะครับ จะไม่มีหมวดหมู่ย่อยนะครับ แต่บางครั้งก็อาจจะมีหมวดหมู่ย่อยปรากฏขึ้นนะครับ ก็ได้แล้วแต่ช่วงเวลาของสินค้านั้นๆที่เข้ามายังเว็บไซต์นะครับ อย่างตอนนี้นะครับก็ไม่มีหมวดหมู่ย่อยนะครับ ก็จะเป็น dress ทั้งหมดของเว็บไซต์ dahong dot co dot kr ลูกค้าก็สามารถคลิกเลือกไปที่สินค้านะครับอ่ะลองคลิกไปที่สินค้าใดสินค้าหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะปรากฏภาพทั้งหมดของสินค้า เมื่อกี้ที่เราเห็นทางด้านแรกเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ภาพแรกภาพเดียว พอเราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะพบข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เราสนใจก็คือจะมีตรงนี้เป็นรหัสที่ใช้ในการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็เป็นราคานะครับ เรื่องการดูไซส์การดูสีเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในวิดีโอชุดต่อไปนะครับ แล้วนี้ก็จะมีภาพสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เป็นภาพที่นางแบบได้ใส่ถ่ายไว้เป็นตัวอย่างให้เราดูนะครับ ลูกค้าก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้ แล้วก็เลือกสินค้า นะครับ ต่อไปครับเป็นหมวดหมู่ skirt นะครับ หมวดหมู่ skirt ก็จะเป็นกระโปรงนะครับ ก็จะมีกระโปรงมากมายหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับ ลูกค้าก็คลิก สินค้าที่ต้องการดูเพื่อไปดูภาพสินค้าทั้งหมดต่อไปนะครับ หมวดหมู่ต่อไปครับก็จะเป็นหมวดหมู่ pants นะครับ หมวดหมู่ pants ก็จะแบ่งออกเป็นเป็น pants นะครับ ก็กางเกงกางเกงทั่วไปธรรมดานะครับ pants วงเล็บ short ก็จะเป็นกางเกงขาสั้น แล้วก็พวกกางเกง legging นะครับ ก็คลิกทางด้านซ้ายมือเพื่อไปดูสินค้าต่อได้นะครับ หมวดหมู่ถัดมาครับก็จะเป็นจีนส์นะครับ ก็จะมีกางเกงยีนส์นะครับ ทั้งขาสั้นและขายาว ลูกค้าก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดของสินค้าได้ต่อไป นะครับ หมวดหมู่ต่อไปครับก็จะเป็นหมวดหมู่ เอ ซี ซี นะครับหรือ Accessory นะครับรองเท้าก็จะอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับ นาฬิกาก็จะอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับ ในหมวด Accessory เนี่ยลูกค้าสั่งสินค้าได้ทุกหมวดหมู่อ่าทุกทุกหมวดหมู่ นะครับ ยกเว้นนะครับหมวดหมู่แว่นตานะครับ ทาง Doodeeorder ของเราไม่รับสั่งสินค้าในหมวดหมู่แว่นตา นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นหมวดหมู่ Jewelry นะครับ ลูกค้าคลิกมาก็จะพบว่า Jewelry ก็มีเมนูย่อยอยู่ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นกัน ลูกค้าก็คลิกเพื่อไปดูรายละเอียดของสินค้านะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในเว็บไซต์ Dahong นะครับ ยังมีการทำ guideline สไตล์การแต่งตัวไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นออยู่ตาม เมนูต่างๆนะครับ สมมุติเมนูเมนูชุดนี้ นะครับ ก็จะมีสไตล์การแต่งตัวแตกต่างกันออกไปนะครับ ลูกค้าลองคลิกดูได้นะครับ แต่ละช่วงเวลาสไตล์การแต่งตัวก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้า ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมลองคลิกมาที่สไตล์อันนี้อันหนึ่งนะครับ เราลองคลิกเข้าไปดู ที่ตัวสินค้านะครับ เราก็จะพบนะครับคำอธิบายนะครับ แต่ว่าเป็น ภาษาเกาหลี นะครับ หรือภาษาต่างดาวตรงนี้ไม่สนใจ เราก็มาดูสไตล์การแต่งตัวเพื่อที่เราจะ สามารถเป็น guideline ในการเลือกซื้อสินค้าได้นะครับ ว่าเราชอบแต่งตัวแบบไหนนะครับ ลองพาไปดูอีกสักหมวดหมู่หนึ่ง นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ของ recommend item นะครับ ก็คือว่าสินค้าแนะนำนะครับ ลูกค้าก็ลองคลิกดูไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อค้นหาสินค้าตามที่ตัวเองต้องการ นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น หมวดหมู่ ย่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็น คำอธิบายเกี่ยวกับวิธีการแต่งตัวนะครับ หรือการแนะนำ guideline การแต่งตัวต่างๆ ลูกค้าก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่าจะมีภาพที่จะช่วยในการให้ลูกค้าเลือกสินค้าเพื่อแต่งตัวให้เหมาะกับตัวเองนะครับ ได้มากขึ้น อันนี้ช่วงนี้นะครับก็จะมี Season in the Sun นะครับ ก็จะเป็น Collection Summer นะครับของเว็บไซต์ Dahong แต่ถ้าช่วงเวลาอื่นๆเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะไม่มีนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลา พอลูกค้าเห็นเมนูอะไรเพิ่มมาแปลกใหม่ ลูกค้าก็ลองคลิกเข้าไปดูได้อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใน Season in the Sun นะครับ เข้าไปนะครับ คอลเลกชันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันของ summer นะครับ ก็จะมีพวกชุดว่ายน้ำนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับ การว่ายน้ำนะครับ เป็นเสื้อผ้าที่ใส่ตอน summer นะครับ เป็นเสื้อผ้าที่ใส่ตอนชายหาด นะครับ เป็นต้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ให้นะครับล็อกอินเข้าไปในระบบสมาชิกของเว็บไซต์ Doodeeorder นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูสอบถาม แล้วก็ฝากคำถามไว้นะครับ และหลังจากนั้นจะมีผู้มาตอบคำถามนะครับ ให้ลูกค้า หรือลูกค้าจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ call center ของเราก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ ขอบคุณครับ